ตับเป็นส่วนสำคัญของร่างกายของเรามีหน้าที่สำคัญในการเผาผลาญสารอาหารและสะสมวิตามินและแร่ธาตุตับยังช่วยสร้างน้ำดีและล้างพิษออกจากร่างกายด้วยถึงแม้ว่าตับจะมีความสำคัญมากเพียงใดแต่มันก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความเสียหายจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันตามรายงานภาระโรคตับทั่วโลกอัปเดตปี 2023 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Hepatology กล่าวว่าโรคตับเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตประมาณ 2 ล้านคนทั่วโลกในแต่ละปีซึ่งเป็นเกือบ 4% ของการเสียชีวิตทั้งหมดภาระของโรคตับและอัตราการฟื้นฟูตับจะยังคงเพิ่มขึ้นอ่อย ห้างต่อเนื่องซึ่งไม่เพียงแต่แอลกอฮอล์เท่านั้นที่เป็นสาเหตุแต่ยังมีพฤติกรรมอื่นๆที่ทำร้ายตับอยู่มากมายซึ่งเราเห็นได้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน แล้วพฤติกรรมใดที่ทำร้ายตับมากกว่าการดื่มแอลกอฮอล์มี 3 พฤติกรรมยามเช้าที่เราควรระวังและปรับเปลี่ยนไป การอดอาหารเช้า การข้ามมื้ออาหารเช้าเป็นพฤติกรรมที่หลายคนมักทำโดยไม่รู้ตัวแต่การทำเช่นนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากโดยเฉพาะต่อสุขภาพของตับการอดอาหารเช้าทำให้ตับต้องทำงานหนักขึ้นในการสลายไกลโคเจนและกรดไขมันอิสระซึ่งอาจนำไปสู่การสะสมไขมันในตับและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคตับต่างๆเช่นตับแข็งหรือตับอักเสบถ้าคุณมีนิสัยข้ามมื้ออาหารเช้าให้ลองเปลี่ยนเป็นการรับประทานอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางอาหารที่เหมาะสมซึ่งจะช่วยให้ตับทำงานตามปกติและสุขภาพดีขึ้น การสูบบุหรี่ตอนท้องว่าง การสูบบุหรี่ในขณะท้องว่างทำให้สารพิษจากบุหรี่ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วขึ้น ทำให้ตับต้องทำงานหนักในการกำจัดสารพิษเหล่านี้การสะสมของสารพิษในตับอาจนำไปสู่การเกิดโรคตับต่างๆซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในทั้งหมดถ้าคุณเป็นผู้สูบบุหรี่ลองลดความผิดพลาดในการสูบบุหรี่ตอนท้องว่างได้หรือหากสามารถเลิกสูบได้ก็ควรพยายามเพื่อสุขภาพของตับและร่างกาย การกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอน การกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอนทำให้สารพิษที่ร่างกายต้องการขับออกสะสมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะซึ่งอาจนำไปสู่การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะการติดเชื้อเหล่านี้อาจลุกลามไปยังไตและส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับในระยะยาวถ้าคุณมีนิสัยกลั้นปัสสาวะหลังตื่นนอนให้ลองเปลี่ยนเป็นการดื่มน้ำอย่างเต็มที่หลังตื่นนอนเพื่อช่วยให้ร่างกายขับขืนเศษยามเช้าออกได้ดีขึ้น พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆแต่มีผลกระทบต่อสุขภาพของตับและร่างกายอย่างมากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคตับและส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมได้ลองปรับเปลี่ยนเพื่อสุขภาพของตับและร่างกายของเราได้เลยนะครับค่ะ